พระธรรมมัทธิวบทที่ สิบแปด ข้อ ยี่สิบ เป็นข้อความที่สำคัญเกี่ยวกับการรวมตัวกันของคริสตชน และการทรงสถิตของพระเยซูคริสต์ในท่ามกลางพวกเขาโดยข้อความนี้กล่าวว่า เพราะว่าที่ไหนมีสองสามคนประชุมกันในนามของเรา เราจะอยู่ท่ามกลางเขาที่นั่น ความหมายและคำสอนสำคัญ หนึ่ง การประชุมกันในนามของพระเยซู ไม่ใช่แค่การรวมตัวกันทางกายภาพแต่เป็นการชุมนุมที่ยอมรับพระเยซูเป็นศูนย์กลาง และดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ การอธิษฐานร่วมกันศึกษาพระวจนะหรือร่วมนมัสการล้วนเป็นการประชุมในนามของพระองค์ สอง พระเยซูทรงสถิตท่ามกลาง พระเยซูทรงสัญญาว่าจะอยู่กับผู้เชื่อเมื่อพวกเขารวมตัวกันเพื่อพระองค์แม้จะมีเพียงไม่กี่คน สิ่งนี้แสดงถึงความเป็นจริงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำงานในชุมชนของพระเจ้าเปรียบเทียบกับหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อสิบหก สาม พลังแห่งความสามัคคี แม้จะมีเพียง สองสาม คน แต่เมื่อรวมใจกันในพระคริสต์ก็มีพลังอำนาจจากพระเจ้า เช่นการอธิษฐานร่วมกันการตัดสินใจตามน้ำพระทัยพระเจ้า การประยุกต์ใช้ในชีวิต ในคริสตจักร ข้อนี้หนุนใจให้คริสตชนไม่ละเลยการร่วมประชุม ฮีบรูบทที่สิบข้อยี่สิบห้า เพราะพระเยซูทรงประทับอยู่ด้วย ในครอบครัวหรือกลุ่มเล็กๆ แม้ในกลุ่มเล็กพระเจ้าทรงฟังและตอบคำอธิษฐาน ในการตัดสินใจ การแสวงหาน้ำพระทัย พระเจ้าร่วมกันกับพี่น้องเชื่อถือได้ว่าพระองค์จะนำทาง บริบทของมัทธิวบทที่ สิบแปด พูดถึง การแก้ไขความขัดแย้งในคริสตจักร มัทธิวบทที่ สิบแปด ข้อ สิบห้าถึงสิบเจ็ด และอำนาจในการผูกและแก้ มัทธิวบทที่ สิบแปด ข้อ สิบแปด ดังนั้นการรวมตัวกันในพระคริสต์จึงเกี่ยวข้องกับการรักษาความสัมพันธ์และความเป็นหนึ่งเดียว พระสัญญานี้เป็นกำลังใจให้ผู้เชื่อมั่นใจว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน หรือมีจำนวนน้อยเพียงใด ถ้าเราอยู่ในพระเยซูพระองค์จะอยู่กับเราเสมอ ขอพระเจ้าอวยพระพร